ตื้อดื้อดึงตื้อดื้อดึงอ่ามาแล้วสำหรับงานนี้ที่ผมรอคอยมานานนะครับกับเซเลอร์มูนไม่ใช่สิ <laughs> ชื่ออะไรวะที่จริง ชื่ออ่ะซึกิโนะอุซางิจังนะครับผมจาก Pretty Guardian Sailor Moon Eternal The Movie งาน Q Posket นะครับ
ごめんね素直じゃなくて夢の中なら言える思考回。
นี่เป็นงานชุดนักเรียนน่ารักน่ารักคิ้วๆนะครับกล่องสีชมพูสดใสน่ารักมากๆเลยดูสิกำลังทำท่าแบบอู้ อู้อย่างนี้นะเออ อันนี้เป็นล็อต Japan นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น แมวทองนะครับจากโตเอการันตีมานะครับผม นี่สี A นะครับ สี A ด้านบนว่าสี B จะเป็นสีนี้นะฮะ จะสีซีดๆลงไปนิดนึงนี้ก็ไม่ค่อยได้ต่างเท่าไหร่หรอกนะ เออจริงๆถ้าเกิดจะทำสี A ของสี B สี A เนี่ยมันควรจะให้แตกต่างกันไปเลยนะสำหรับเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผมอะไรไปเลยนะเออมาเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันตัวนี้นะครับจริงๆเขามาคู่กับน้องนี่ น้องชื่ออะไรวะลืมไปแล้วเนี่ยจีบีนะฮะนี่จีบีนะครับผมมา นี่ผมก็พยายามจะมาไล่ดูอยู่นะผมไม่ดูเวอร์ชันใหม่เลยนะผมไปดูเวอร์ชันเก่าๆสมัยแบบช่องเก้าการ์ตูนเลยสมัยที่แบบน้าต่อยยังพากอยู่นะงั้นเป็นหน้ากากทักซิโดอ่ะ เออพยายามไล่ดูอยู่แต่ว่ามันค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะตัวนี้ผมก็ไอ้รุ่นของชุดนักเรียนผมผมก็พยายามจะเก็บให้ครบเหมือนกัน นี่ยอด Japan นะครับ ไม่รู้ คิว ซี มาดีหรือเปล่า นี่บอแบะนะครับอุปกรณ์ อยู่ใน นี้เรียบร้อยแล้วนะครับเท่าที่เห็นก็มีทั้งหมดห้าชิ้นโอ้ฐานสีขาวด้วยนะ สวยงามสวยงามนี่นะครับมาเดี๋ยวมาแกะดูด้านในกันเลยอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับฐาน Q Posket ที่ไม่ได้สีดำเป็นสีขาว ผมชอบสีขาวมากกว่าสีดำไม่รู้เป็นไรอันที่สองนะครับก็คือเป็น เขาเรียกอะไรใยผมซาลาเปาทั้งสองข้างนี่เห็นไหม สองข้างเลยนะครับผม แล้วก็เป็นในส่วนของตัวนะครับ น่ารักดิดูกำลังทำนี่ผมเห็นท่านี้ผมนึกถึงแบบรีนัวใน Final แปดอะเออ สวยงามนะครับกระโปรง สีเลอะกาวเลอะเล็กน้อยกับกระโปรงนะครับเห็นไหมฮะ เออแต่หลักๆก็สวยงามทำท่าแบบจิ้ง ดูเปรี้ยวดูดีดาดีดานะครับผมมาและต่อไปก็หัวเบามะ กับหัวตอนที่ยังไม่มี ไม่มีปอยนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ น่ารักเขียนหน้าตาจิ้มลิ้มหน้าหน้าสั้นไปนิดนึงนะ เออดูหน้าสั้นไปหน่อยถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับหน้าของอุซงิจังนี่ด้านบนเป็นอย่างนี้นะครับมีรูให้ใส่ มามาถึงข้าวประกอบกันผมขอเอาหัวเสียบไปก่อน นะครับกับตัวแล้วเดี๋ยวไอ้เปียเนี่ยให้เอาไปใส่ นี่ก็พยายามหมุนหมุน ให้มือมันตรงกับปากนะครับ เอาเปียเนี่ย สองข้างมันก็จะมีสลักบอกอยู่แล้วว่าอันไหนอยู่ฝั่งไหนนะ นี่ก็ดูเอานี่นะครับมันจะมีบอกอยู่ สำหรับอันนี้เห็นไหม กับอันเนี้ย อืมก็เสียบเข้าไป เสียบง่ายเสียบง่ายนี่ พอเสียบแล้วปุ๊บมันก็จะแนบชิดกับหัวเป็นอย่างนี้นะครับ ป๊าดออกมาแล้ว น่ารักไหมล่ะ น่ารักดูสิ มันต้องมีแล้วเนี่ยอ่า เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเสียบกระถางด้วยเอ๊ะแต่ไม่มีเสาอะไรมาค้ำให้เลยเหรอ อันนี้ยืนอยู่บนเท้าด้านเดียวเลยนะ มันจะเอียงมันจะงอลงมาไหมนะดูสิ นี่นะครับ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองอุ้ยชิบหาย นี่ เออ จะน่ารักคือเธอต้องยืนเองไม่ต้องมีเสาอะไรมา ผมว่าในอนาคต อาจจะงอไปด้านหลังได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะเอียง หัวมันก็จะหนักนะมันก็จะรั้งเอออันนี้ผมไม่ค่อยโอเคกับ ไม่มีอะไรมาค้ำให้ มาเออมาลุ้นกันว่ามันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะครับสำหรับ อุซางิตัวนี้จากเรื่อง Sailor Moon Eternal นะสวยงามสิ
悲しみの嘘を忘れないその物語あなた夕張の時間はもうないけれどすくい上げて
เออสำหรับใครที่อยากซื้อนะครับรู้สึกว่าตอนนี้ Dream Toy ก็กำลังจะเริ่มเอาเข้ามาขายแล้วหรืออาจจะมาขายแล้วก็ได้ตอนที่ผมเอาคลิปนี้ออกนะฮะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับมาเป็นคู่นะครับ อ่ากับ จิบิ ตัวหนึ่งนะครับผมก็ไปหาซื้อกันแล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องเป็นคลิปจิบิใช่ไหม จิบิสตูดิโอไม่ใช่จิบิ จังนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ